คืนนี้เผลอมีเรื่องจะเล่า เรื่องของนาฬิกาทรายที่ย้อนเวลาได้แค่ 60 วินาที เผลอเจอมาในร้านขายของเก่าแถวบ้านยาย ตอนแรกก็คิดว่าของก๊องแก๊ง แต่พอลองหมุนดูเท่านั้นแหละ เฮ้ย เมื่อกี้ฉันทำกาแฟหกใส่เสื้อนี่หว่า เผลออุทาน แล้วก็จริง เสื้อเผลอกลับมาสะอาดเหมือนเดิมเป๊ะ เผลอเลยเอามาลองเล่นดู ลองย้อนเวลาไปแอบมองเพื่อนบ้านรดน้ำต้นไม้ ลองย้อนไปแก้คำพูดที่เคยทำให้แม่เสียใจ แต่ที่พีคสุดคือ ตอนที่เผลอทะเลาะกับแฟน เรื่องใหญ่มากเกือบเลิกกัน ตอนนั้นสติหลุดคว้าเจ้าทรายนี่มาย้อนเวลา หวังจะเปลี่ยนเรื่องที่พูด แต่เชื่อไหม ทุกครั้งที่ย้อนกลับไป สถานการณ์มันแย่ลงกว่าเดิม เผลอเลยรู้ว่า บางทีเวลาที่เราย้อนกลับไปแก้ไขอดีต อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเสมอไป บางทีการยอมรับ การเรียนรู้ และการก้าวไปข้างหน้า อาจจะสำคัญกว่า จริงไม่จริงไม่รู้ รู้แค่ว่าเผลอเล่าให้ฟังแล้ว